เดี๋ยววันนี้แม่จะผัดผักบุ้งไฟดับให้กินนะครับ นี่
อันนี้ยังนะ
อันนี้อันนี้แม่เขาซอยผักบุ้งไว้แล้ว ดูดูเดี๋ยวแม่ครัวเตรียมเดี๋ยวเขาทำกับอีกอย่างหนึ่งก่อนเนี่ยอันนี้ผักบุ้งไฟดับ อันนี้ใส่อะไรบ้างเนี่ยน้ำซอสฝาเขียวตัวเจียว
เจียวน้ำมันหอยซอสปรุงรส
น้ำมันหอย เห็นไหม
น้ำตาลนิดนึง
ปรุงไปเลยเนาะแล้วก็ผัด ผัดทีเดียว ไงไง
โอ้โห มัวแต่มาปรุงอันนี้ไข่ไหม้
อืมนะลงกระเทียมกระเทียมหั่นไว้กับพริกหั่นไว้ ผักบุ้งไฟดับ เออ สุดยอด นะ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน
ใช่
มีสโลแกนสโลแกนกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน อร่อยไม่อร่อยก็ต้องกิน
อ่า ฝีมือคุณแม่ บ้านนี้กินแต่ฝีมือคุณแม่นะ กินไม่ได้ก็ต้องกิน
กินได้ก็ต้องกินกินไม่อร่อยก็ต้องกินไม่อร่อยก็ต้องกิน
ไปนี่เสร็จแล้วเป็นไงแป๊บเดียว
เรียบร้อย
ว้าว